Mirror Mirror let me know ในกระจกคือฉันหรือใคร I'm the queen of the world
และวันนี้ Kazz Magazine อยู่กับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา one two three four
This
วันนี้น้องๆ VIIS มา cast อีกครั้ง เหมือนเพิ่งเจอกันไปไม่นาน
เพิ่งเจอกันไปแป๊บเดียว
แต่วันนี้มาแบบเพลงใหม่
ขยัน
เอ้ย
ขยันนิดนึง
วันนี้แบบเพลงใหม่ดู look วันนี้ซับซับ
ใสใส
ใส่
ใส่ช่วงไสยศาสตร์ไสยศาสตร์หรือเปล่าน้อง
เพลงใหม่ของเราชื่ออะไรเอ่ย
Mirror Mirror
คือแน่นอนอยู่แล้วว่าเพลงของ VIIS จะพูดถึงความสัมพันธ์ซึ่งครั้งนี้ก็พูดถึงความสัมพันธ์ที่ toxic
คือเหมือนคบกับเราตอนแรกๆก็บอกว่าดีแต่ว่าคบไปคบมากลับบอกว่าเป็นอย่างนั้นสิเป็นอย่างนี้สิแล้วก็แบบว่าเฮ้ยแล้วไงนะเพลงเราอะ
รักฉันที่ฉันนั้นเป็น
ยากเย็นมากหรือไง อย่างนั้นเราก็เลยแบบว่าบอกว่ารักฉันจริงแต่ให้เป็นเหมือนใครมันก็คงไม่ใช่หรือเปล่าอย่างนี้เป็นแนวประมาณนี้ค่ะ เต้นค่ะ คือเหมือนเพลงนี้ตอนแรกอ่ะจะไม่มีเบรกแดนซ์แต่เหมือนพวกหนูก็แบบว่าอุ้ยเพลงมัน beat หนักขนาดนี้อยากให้มีเบรกแดนซ์ใช่ไหมคะ
เองเลย
ใช่แต่ว่าพอเห็นท่าเต้นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ คือเลยไปเอาไป
ก็มันค่อนข้างจะเก็บ beat เยอะมากแล้วก็ใช้ energy เยอะมากในการเต้นก็เลยท้าทายมากๆค่ะ
แล้วที่ยากกว่าคือพวกเราทั้ง5คนต้องเต้นให้ลายเป๊ะเหมือนกัน
ถูกต้อง
ก็เลยแบบท้าทายมากๆเลยค่ะ
เพราะเหมือนแบบเพลงก่อนหน้านี้ของพวกเราอ่ะเหมือนจะเป็นเพลงที่แบบช้าลงมาหน่อยเก็บ beat แบบเล็กๆแต่ว่าเพลงนี้คือแบบเป็นเก็บ beat dynamic ที่ใหญ่ต้องแบบตูมตามค่ะคิดว่าตรงนั้นน่าจะยากที่สุดค่ะ
หนูคิดว่าการที่เป็นเจ้าหญิงสโนไวท์ก็คือเหมือนภาพเจ้าหญิงสโนไวท์ในอุดมคติของหลายๆคนก็คือแบบว่าเป็นผู้หญิงใสๆเขาเรียกว่าอะไรนะอ่อนต่อโลก
หวาน
เจอคุณยายให้แอปเปิลก็กินโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแอปเปิลนั้นมียาพิษใช่ไหมคะแต่ว่าในมุมของที่พวกเราเอามาดัดแปลงใหม่ก็คือเป็น เจ้าหญิงสโนไวท์ที่เหมือนแบบ
ทันคน
ใช่ทันคนเราจะไม่ <laughs> เปลี่ยนตัวเองเพื่อใครหรือว่าอย่างที่แบบใครยื่นอะไรให้เราก็ไม่ได้จะแบบจะกินเลยเรารู้แล้วว่าเราจะไม่ทำตามในสิ่งที่ทุกคนขออย่างเงี้ย
เหมือนเป็นการแบบ take control of your life เหมือนมันมี story ของ Snow White ที่มีอยู่แล้วที่ทุกคนรู้จักแต่เราจะไม่ไปตามแบบ story ที่ทุกคนเซตเอาไว้สำหรับพวกเราค่ะเหมือนแบบเป็นการเขียนเรื่องราวใหม่ให้เราเป็นคนตัดสินใจเองว่าชีวิตนี้เราจะใช้ยังไงค่ะ
เปรียบเหมือนคนไหนใช่ไหมคะ น่าจะไม่เหมือนเท่าไหร่แต่ว่าอยากเป็นลาพันเซลค่ะ
ฮะทำไม
อยาก ไม่ใช่ ไม่รู้ภายนอกแต่แบบว่าไงอ่ะเขาเป็นคนที่แบบซนใช่ไหมแล้วก็อยากจะหนีออกจากบ้าน มันตรงกับหนูตอนเด็ก
อยากไปเจอโลกกว้าง
ใช่ คือตอนเด็กหนูชอบหนีออกจากบ้านไปเล่นกับเพื่อนค่ะ แล้วแม่ก็ตามไปตีถึง <laughs> ลากกลับบ้าน
เป็นที่เด็ก
เหมือนเป๊ะชอบผจญภัยค่ะ
คือหนูอ่ะชอบมูหลานมาก นอกจากที่เราจะเป็นหน้า Asian เหมือนกันแล้ว ก็เป็นคนที่แบบชอบทำอะไรที่มันบูบู เอ๊ะอะไรเนี่ยอ๋อ <laughs> เป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบบูบูชอบแบบออกนอกกรอบอะไรประมาณนั้น
หนูชอบออโรราค่ะเจ้าหญิงนิทราเพราะว่าชอบนอน ไม่คือ
แกสโนไวท์ก็นอนนะรู้ป่ะ
<laughs> เขาแบบ
ทุกตัวนอนหมดอะ
เขาดูแบบใจดีแบบคุยกับสัตว์หนูชอบคุยกับหมา
เจ้าหญิงทุกตัวคุยกับสัตว์ได้
เป็นผู้หญิงอ่อนหวานชอบเต้นรำใดๆอ่ะเจ้าหญิงชา
ใช่
ของหนูจะเป็น Ariel ค่ะ เป็นนางเงือกค่ะ เพราะรู้สึกว่าชีวิตนี้แบบชื่อทาราหมายความว่าน้ำค่ะ ก็คือแบบรู้สึกว่า connect กับน้ำเมื่อก่อนก็คือเป็นนักว่ายน้ำแล้วก็ชอบแบบ ผจญไป
ผจญภัย
adventure adventure ค่ะ ชอบ adventure ชอบว่ายน้ำ
ชอบทะเลไหม
ชอบเธอมากกว่า
แม่เขา
หยุด
ตลอด
ชอบเขามากกว่า
ของเราก็ต้องเป็น Snow White สิคะ คือขอกันก่อนหน้าที่หนูเป็นคนไม่ดูเจ้าหญิงแบบไม่ค่อยได้ดูเจ้าหญิงค่ะตอนเด็กจะดูแต่แบบการ์ตูนอีกแบบหนึ่งใช่ไหมแล้วพวกหนูก็เลยเปิดดูกันว่าลักษณะนิสัยของเจ้าหญิงแต่ละตัวเป็นไงแล้วเหมือนกับแบบเป็น Snow White ก็ได้จะได้ขายเพลงแล้วกันแล้วก็ไปนั่งเปิดดูว่ามุมด้านของเจ้าหญิงแต่ละตัวของเพื่อนก็ตรงแบบว่าเหมือนแบบ อันนี้ก็จะเป็น feel อะไรนะขี้สงสัยออโรราจะเป็นขี้สงสัยชอบนอนของเธอก็เป็นแบบว่ากล้าชอบเด็ดเดี่ยวอะไรเงี้ยเป็นแบบ
เออชอบทำอ่า
perfectionist เกินไปส่วนของหนูคือพวกบอกว่าหลงตัวเองเกินไป
ทุก
ตรงมาก
เราแค่มั่นใจในตัวเอง
ซึ่งหนูจะยอมรับในตรงนั้นค่ะ หนูไปฟิตเนสค่ะเพราะคนที่ฟิตเนสชอบชมหนูว่าสวย
ก็คือให้คนอื่นชม
ไปในที่ที่เรารู้ว่าเขาจะชมเรา
อ๋อ
เพราะเราเด็กที่สุดเลยนะ
จบ
ชมตัวเองค่ะเหมือนแบบเราเป็น best friend ของตัวเองเราก็ต้องชมตัวเอง
เออให้กำลังใจตัวเอง
ใช่
ปัดแก้มแดงๆค่ะ
อีกเหรอ
อีก มั่นใจปุ๊บปัดรับรอง
เดี๋ยวมันจะเริ่มคนจะเริ่มทักเรา
เขาแก้ไม่แดงเราไม่มีแรงทำงาน
ถูกค่ะ
วิของหนูคือสาระล้วนๆเลยคืออยากทำสิ่งที่ตัวเองชอบแบบถ้าเราชอบถ้าเรารักมันอะยังไงก็แบบมั่นใจแน่นอน
หนูคิดว่าเราเอาเป็นการเปรียบเทียบละกัน เราจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนเมื่อวาน แล้วเราทำให้มันดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ
โอ้ยสาระกว่าหนูอีกอะ
เอางงสาระเฉย หนูชอบท่อนที่เชียร์ร้องท่อนแรกค่ะ ฉันจะเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้เธอฟังเอาไหม
เอา
เพราะว่าหนูอะเป็นคนชอบเล่านิทานจากสุ่มๆขึ้นมาในแต่ละคืนนะคะแบบเล่าออกมาแบบเห็นก้อนเมฆก็เล่าถึงก้อนเมฆว่าเออวันนี้มันไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยค่ะ
หนูชอบท่อนหนูละกันที่เป็นใจที่ดีคงจะมีแค่ในนิทานฉันก็ไม่รู้ว่าอะไรที่เธอต้องการ มันเหมือนแบบว่าเออเจ้าหญิงก็คงมีแค่ในนิทานนั่นแหละ ฉันไม่ได้เป็นแบบนั้น เธอต้องการอะไรกับฉันกันแน่อะไรอย่างงี้
หนูชอบท่อนของหนูเองเหมือนกันค่ะ รักในสิ่งที่ฉันนั้นเป็นไม่ใช่สิ่งที่ใครนั้นเห็นค่ะ เพราะว่าแบบมันดูแบบอยากให้ทุกคนชอบในสิ่งที่เราเป็นอะไรแบบนี้เลยรู้สึกชอบทัชใจ
หนูชอบท่อน Mirror Mirror let me know ในกระจกคือฉันหรือใคร หนูรู้สึกว่ามันเป็นท่อนที่แบบเตือนสติดีว่าแบบว่าเออสรุปคือเราเป็นตัวเองหรือว่าเรากำลัง pretend เป็นคนอื่นอยู่
Oh yeah
ใช่
ดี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 
ส่วนของหนูต่อจากเชเลย I'm the queen of the world ค่ะ รู้สึกว่าแบบใช่แบบกล้าทำกล้า take control กล้าเป็นผู้นำในชีวิตของตัวเองค่ะ Five, six, seven, eight.
Mirror Mirror let me know ในกระจกคือฉันหรือใคร I'm the queen of the world
Just tell me
Mirror Mirror let me know ฉันไม่ได้เป็นเหมือนใครๆ I'm the queen of the world Yeah.
ก็ขอฝาก MV เพลง Mirror Mirror ของพวกเรา VIIS ด้วยนะคะ สามารถไปดูได้แล้วที่ YouTube gns_official เลยค่ะ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราทั้ง 5 คนด้วยนะคะที่ VIIS Official ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
และนี่คือวิทค่ะ